เป้าหมายของการตีกันหรือการทะเลาะวิวาทอย่างหนึ่งเลยก็คือการไปแย่งตราสัญลักษณ์ของอีกฝ่าย
คือมันเป็นการแย่งตราเพื่อที่จะมาบอกว่าเนี่ยชนะแล้วสู้โรงเรียนนี้แล้วฉันก็ชนะเอาตรามาเลยเป็นการท้าทายโรงเรียนคู่อริด้วย
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็เคยมีการลงโทษด้วยการพักการเรียนไล่ออกด้วย ส่งเข้าไปในค่ายทหารก็มีมาแล้ว เอามาจับมือกันต่อหน้าสื่อมวลชนด้วย
ค่ะ
รวมทั้งส่งตัวไปบำเพ็ญประโยชน์ไปจนถึงสั่งปิดโรงเรียนชั่วคราว สุดท้ายทั้งหมดนี้แก้ไขปัญหาก็ไม่ได้สักที
แล้วปัญหานี้เนี่ยคือสั่งสมมานานแล้วคุณผู้ชมอย่างที่บอกจนกระทั่งมาถึงยุคของคอสอชอมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหากันถึงขั้นเด็ดขาดคอสอชอใช้อำนาจพิเศษตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะออกคำสั่งหัวหน้าคอสอชอฉบับที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องบูรณาการทั้งหน่วยงานกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาให้เด็ดขาดรวมถึงจะต้องเอาโทษกับกลุ่มรุ่นพี่ที่ไปยุยงส่งเสริมให้รุ่นน้องตีกันกับสถาบันคู่อริค่ะหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาก็เชื่อว่าต้นเหตุสำคัญของปัญหานี้เนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยนะคะแล้วสภาพปัญหาเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นถึงขั้นใช้ยาแรงแล้วก็ตาม
หลังจากประกาศใช้ยาแรงไปนะคะ ถัดมาอีกไม่เท่าไหร่จะเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปีที่แล้ว ตอนนั้นรัฐบาลนะคะมีแนวคิดให้นักเรียนที่ไปทะเลาะวิวาทกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปดูก็อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี แนวคิดนี้คือให้ขึ้นบัญชีบรรจุเข้าเป็นทหารเกณฑ์ทันที เมื่ออายุครบเกณฑ์ ไม่ให้มีการผ่อนผันหรือว่าจับใบดำใบแดง แต่เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวคิดที่ถูกวิจารณ์มากเลยทีเดียว สุดท้ายก็เงียบหายไปในที่สุดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้อีกนะคะ ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายรัฐบาลคอสอชอจะใช้มาตรการไหนเข้าไปจัดการให้เด็ดขาดจริงๆค่ะ
ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคุณนรินทร์ขนาดใช้ยาแรงม
ค่ะ
สี่สิบสี่ แล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองต้องรับผิดด้วยนะใครที่เป็นคนยั่วยุเนี่ยมีสิทธิ์ติดคุกเลยสุดท้ายก็ยังไม่เข็ดแล้วก็เกิดเหตุซ้ำอีกอยู่ดีค่ะ
ค่ะ